สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็จะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศของ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย สำหรับที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ อำเภอภูหลวงก็ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามถนน แยกภูหลวง โนนสว่าง ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย รหัสไปรษณีย์ สี่สองสองสามศูนย์ เราก็เดินทางไป ดูบริเวณที่ตั้งอำเภอ ชุมชนภายในอำเภอ ที่ เรียกว่าอำเภอภูหลวงนะครับ อำเภอภูหลวงก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับแห่งหนึ่ง อยู่ในจังหวัดเลย ประชากรก็มีอาชีพทำนา ทำสวนผลไม้ และพืชไร่เป็นหลัก มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่มากมาย แต่ ไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มากมายนักนะครับเพราะว่าถ้ามาเที่ยวจังหวัดเลย นักท่องเที่ยวก็จะเน้นไปภูเรือ ไป ภูกระดึง พวกนี้นะครับ นี่ครับบริเวณ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย จะเป็น อำเภอที่กระจายตัวตามแบบฉบับทั่วไปของ อำเภอที่ตั้งอยู่บนเขานะครับเพราะว่าพื้นที่ตั้งแต่ละจุดก็ต้องหาทำเลที่เหมาะสม จากอดีตมานะครับก็จะตั้งหมู่บ้าน กระจายกันไปตามหุบเหวหุบเขา ที่ อุดมสมบูรณ์และที่ปลอดภัยนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านกระจายแล้วก็มารวมตัวกันเป็น อำเภอภูหลวง ส่วนภูเขาที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือภูหอ นี่นะครับบริเวณภายใน อำเภอภูหลวงก็จะเป็น ชุมชนที่กระจายตัวกันไป นักท่องเที่ยวก็เดินทางผ่านไปผ่านมา จะเน้นไป พักที่แหล่งท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ ไปท่องเที่ยวที่ มี ธรรมชาติมีที่กางเต็นท์ บนภูเขา เป็นส่วนใหญ่ การมาจังหวัดเลยหรือว่าการมาอำเภอภูหลวง ก็ไม่เน้นพักในตัวเมืองเท่าไหร่ จะเน้นพักใน ที่ตากอากาศบนภูเขาโน่นนะครับชมบรรยากาศ ชมภูเขา ชมหมอกไป สำหรับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอภูหลวงก็ตั้งอยู่ ทางด้านทิศ ใต้ของจังหวัด เลยนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกันกับอำเภอที่อยู่ข้างเคียงกัน ดังต่อไปนี้ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอวังสะพุง อำเภอวังสะพุงของจังหวัดเลย ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอภูกระดึง และอำเภอน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ และอำเภอด่านซ้าย ประวัติของอำเภอ ภูหลวงนะครับ ประวัติ ย่อๆ อำเภอภูหลวงแต่เดิมท้องที่อำเภอภูหลวงนั้น เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวังสะพุง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพัน ห้าร้อย ยี่สิบสาม จึงได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทย ให้แยกสองตำบลออกมาตั้งเป็น กิ่งอำเภอภูหลวง ซึ่ง ในภายหลังกิ่งอำเภอภูหลวง ก็ได้ยกฐานะเป็น อำเภอภูหลวง ตามพระราชกฤษฎีกาลงวันที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็สรุปก็คือ ยกฐานะเป็นอำเภอภูหลวงเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอภูหลวงก็แบ่งเขตการปกครอง ย่อยออกได้เป็น ห้า ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน ก็จะมี หนึ่ง ตำบลภูหอนะครับ มี สิบสาม หมู่บ้าน สอง ตำบลหนองคัน มี เก้า หมู่บ้าน สาม ตำบลห้วยสีเสียด มี แปด หมู่บ้าน สี่ ตำบล เลยวังไสมี แปด หมู่บ้าน ห้า ตำบลแก่งสีภูมิ มี แปด หมู่บ้าน ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอภูหลวง ก็ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มี ห้า แห่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ สอง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคัน สาม องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสีเสียด สี่ องค์การบริหารส่วนตำบล เลยวังไส ห้า องค์การบริหารส่วนตำบล แก่งสีภูมิ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอ ภูหลวงก็จะมี มากมายหลายที่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ที่อำเภอภูหลวง ก็จะมี น้ำตกห้วยเรา อยู่ในเขตควบเขตอุท อุทยานแห่งชาติ น้ำตกห้วยเรา บ้านน้ำอุ่นหมู่ที่หก ตำบลแก่งศรีภูมิ ก็เป็นน้ำตกหินปูนที่มี ความสวยงาม แบ่งเป็นเก้าชั้น บนชั้นที่เก้าจะมี ถ้ำที่เป็นแหล่งที่มาของน้ำ ที่ตกลงมาตลอดปี มีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว และก็จะมีถ้ำดินลายนะครับ แหล่งท่องเที่ยว ถ้ำดินลายก็อยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยเรา บ้านน้ำอุ่นหมู่ที่หก ตำบลแก่งศรีภูมิ และก็จะมีน้ำตกเลยตาด อยู่ในเขตบ้านเลยตาด ตำบล เลยวังไส แล้วก็จะมีน้ำตก เลยเลยหง่านะครับ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง บ้านเลยวังไส ตำบล ตำบลเลยวังไส และก็จะมีภูหอนะครับ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลภูหอ แล้วก็จะมีน้ำตกชื่นชีวินนะครับ น้ำตกชื่นชีวินก็ตั้งอยู่ตำบล เลยวังไส การเดินทางวิ่งไปตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหกนะครับ เนี่ยครับทางหลวงเส้นนี้ครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหก สายวังสะพุง หล่มเก่านะครับ และก็จะมีน้ำตกตาดกกทับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเลยวังไส การเดินทางวิ่งไปตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหกเหมือนกันนะครับ และก็จะมีจุดชมวิวภูหลวง ตั้งอยู่ตำบลเลยวังไสนะครับ ตรงนี้เราก็หันหน้าไป ทางตำบลเลยวังไส นะครับ เขตพื้นที่ตำบลเลยวังไส มุ่งหน้าไป อำเภอหล่มเก่าตามทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ เส้นทาง สายสองศูนย์หนึ่งหก ก็ถือว่าเป็น เส้นทางสายท่องเที่ยว ของอำเภอภูหลวงไปจนถึงอำเภอหล่มหล่มเก่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีจุดที่แวะพักผ่อนแวะท่องเที่ยว แวะถ่ายภาพมากมายเลยนะครับ ผ่านสถานที่ท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ หนึ่งหก นะครับ เริ่มมาจากอำเภอวังสะพุง ถึงอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เนี่ยนะครับก็จะเป็น บรรยากาศของ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ หนึ่งหก ทางไป อำเภอหล่มเก่านะครับ ก็จะมี ทิวทัศน์ที่สวยงาม ทุกจุดเลยนะครับ ผ่านสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอภูหลวง อำเภอหล่มเก่า สรุปง่ายๆก็คือผ่านไปบนภูเขานะครับ มีสถานที่มากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวเลยวังไสนะครับ ของ ตำบลเลยวังไสนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวแวะนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ